ณีของโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ ก่อนหน้านี้เหมือนจะมีการพูดคุยกันแล้วนะ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าการแก้ปัญหานี่ยังไม่จบครับ คุณหมอเหรียญทองแน่นหนาได้มีการโพสต์นะเมื่อเย็นวานนี้ โปรดแชร์ถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ผู้บริหารสปสช.นะครับสื่อมวลชนผู้ป่วยบัตรทองจากคลินิกส่งต่อโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเพื่อทราบด้วย
ค่ะ
เพื่อทราบอะไร การแก้ปัญหาให้แก่ผู้ป่วยบัตรทอง 200,000 คนจากคลินิกต่างๆที่ส่งต่อมาโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ คือประเด็นปัญหาตอนนี้ไม่ใช่ประเด็นปัญหาที่ ผู้ป่วยบัตรทองทั่วไปนะไม่ใช่นะ แต่เป็นผู้ป่วยบัตรทองที่คลินิกต่างๆส่งต่อไปที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ แล้วมีประเด็นก็คือ การจ่ายเงิน
อืม
นะ ให้กับโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะโดยทางภาครัฐเนี่ยมีปัญหา
ค่ะ
แล้วการแก้ปัญหาไม่สะเด็ดน้ำ แล้วคุณหมอเหรียญทองเนี่ยไม่ได้ทอดทิ้งนะคุณหมอเหรียญทองเนี่ยบอกว่านี่คือข้อเสนอแนะว่าจะแก้ยังไงด้วย
อืม
บอกด้วยว่าจะแก้ยังไงแต่ในระหว่างนี้ตนเองก็ แบกรับ
ค่ะ
นะ การแก้ปัญหาให้ผู้ป่วยบัตรทอง 200,000 จากคลินิกต่างๆส่งต่อไปโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเนี่ย 200,000 คนเนี่ย หยุดยั้งความเสียหายทางการเงินต่อโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะจากปัญหา ที่สปช.ออกประกาศนะไม่จ่ายค่าแพทย์ปรับลดรายการค่าบริการต่างๆเนี่ยตลอดจนระบบการเคลียร์หนี้ OP Refer ที่ล่าช้าเนื่องจากคลินิกปฏิเสธการจ่าย จนเป็นหนี้ค้างจ่ายสะสมเป็นดินพอกหางหมูแล้วสปสช.ดำเนินการล่าช้าทำให้โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะขาดทุนขาดสภาพคล่องส่งผลกระทบต่อผู้ป่วยบัตรทองจากคลินิกต่างๆต้องจ่ายค่าแพทย์เองบ้างต้องจ่ายค่ายาจ่ายค่าตรวจต่างๆแล้วก็ผู้ป่วยบัตรทองนับแสนคนเผชิญกับปัญหาสารพัดจากความเจ้าเล่ห์ของคลินิกที่ไม่มีวันจบสิ้น
ค่ะ
ปัญหาไม่ได้เกิดที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะแต่ต้นเหตุเนี่ยจากคลินิกที่ส่งต่อมา
อืม
ผลักภาระมา แล้วไม่มีการเอาค่าใช้จ่ายมาด้วย
ค่ะ
ทีนี้โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะก็แบกรับแล้วสุดท้ายบางส่วนผู้ป่วยเองก็ต้องจ่ายทีนี้ คุณหมอเหรียญทองแนะนำว่าสปสช.ต้องทำอย่างนี้ ท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขฮะ 1. สปสช.โอนประชากร 200,000 คนทั้งหมดที่มาจากคลินิกต่างๆโอนมาขึ้นตรงกับโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเลย
อืม
ไม่ได้ทิ้งเลยนะยินดีแบกรับด้วยนะ
ค่ะ
แต่ในเมื่อขึ้นอยู่กับที่อื่นแล้วที่อื่นมาส่งที่นี่
ค่ะ
เหมือนกับว่าที่อื่นก็ เอายอดไปแต่ภาระมาตกกับที่นี่นึกออกไหม คุณหมอเหรียญทองก็เลยบอกว่าโอนมาเลย
อืม
เป็นการชั่วคราวระหว่างที่กำลังจะแก้ปัญหา fee schedule เนี่ยแล้วก็สปสช.ไม่จ่ายค่าแพทย์ปรับลดรายการค่าบริการตลอดจนปรับปรุงระบบการเคลียร์หนี้ให้รวดเร็ว ระหว่างที่กำลังแก้ปัญหานะโอนมาขึ้นตรงชั่วคราวเลย
ค่ะ
สองเมื่อสปสช.เคลียร์ปัญหาแล้ว นะที่ไม่จ่ายค่าแพทย์ปรับ รายการค่าบริการให้โรงพยาบาลรับส่งต่ออยู่รอดได้เนี่ยตลอดจนปรับปรุงระบบการคลินิกให้รวดเร็วได้แล้วสปสช.ค่อยโอนกลับไปคลินิกต่างๆไม่ได้จะเอาไว้เองด้วย
อืม
ค่อยเอากลับไปก็ได้
ค่ะ
นะและจากนั้นกลับสู่ระบบการส่งต่อผู้ป่วยนอก OP Refer ที่ประกาศ หลังจากแก้ไขแล้วเนี่ย
อืม
นะ ไม่มีการเหนียวหนี้กันอีกแล้วทีนี้นะ
ค่ะ
ก็เข้าสู่ระบบ OP Refer
อืม
ด้วยหนทางปฏิบัติตามขั้นตอนนี้จะลดความเดือดร้อนให้ผู้ป่วยบัตรทอง 200,000 คนที่ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะและโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะก็สามารถเดินหน้าให้บริการรักษาผู้ป่วยบัตรทอง 200,000 คนโดยไม่มีปัญหา ลงชื่อพลตรีเหรียญทองแน่นหนาผ
ค่ะ
อ.โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะครับ คือผมว่าระบบสาธารณสุขมันไม่ควรจะเป็นระบบที่ผลักภาระเอาไปไว้ให้สถานประกอบการใดสถานประกอบการหนึ่ง คือมันเป็นระบบที่สะท้อนปัญหาไม่พอ มันยังน่าขายหน้าด้วย
อืม
ปล่อยให้เป็นดินพอกหางหมูอันนี้ไม่ต่างจากหนี้รถไฟฟ้าสายสีเขียวเลยนะ
ค่ะ
ไม่ต่างเลยนะพฤติกรรมแบบนี้ นะแล้วคุณหมอเหรียญทองได้มีการโพสต์อีกโพสต์หนึ่งนะ คือทางสปสช.ก็พยายามคุยด้วยนะแต่คุยแล้วไม่เกิดผลอะไร
ค่ะ
คุณหมอเหรียญทองบอกว่าได้หารือแก้ปัญหากับฝ่ายกฎหมายของสปสช.ด้วยเหตุด้วยผลแล้วพยายามประคับประคองด้วยการประชุมและสั่งการให้รับการส่งต่อผู้ป่วยตามนัดทั้งหมดด้วยนะ ไม่ได้ผลักทิ้งนะแต่
ค่ะ
ภาระค่าแพทย์ที่ผู้ป่วยบัตรทองขึ้นทะเบียนตรงกับคลินิกเหล่านั้นน่ะ
ค่ะ
มันเป็นภาระของคลินิกต้องสังกัดต้องรับผิดชอบ ไม่ใช่ผลักมาแต่ผู้ป่วย
ค่ะ
แต่ค่าใช้จ่ายให้โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะแบกรับโรงพยาบาลปลายทางต้องมารับผิดชอบ ดังนั้นระหว่างที่สปสช.หาทางแก้ปัญหานี้ผู้ป่วยบัตรทองที่ส่งมาจากคลินิกต่างๆมาที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเนี่ย จึงต้องขอให้ช่วยตัวเองก็คือเป็นผู้รับผิดชอบค่าแพทย์แล้วไปร้องเรียนสปสช.
อืม ค่ะ
ให้คลินิกต้นสังกัดเป็นผู้ขึ้นทะเบียนเนี่ยจ่ายเงินคืนให้กับผู้ป่วยบัตรทอง คือระบบเนี่ยเรามีเงินเหมาจ่ายรายหัว แต่ว่าผู้ป่วยบัตรทองขึ้นที่ไหน
ค่ะ
เขาก็จะจ่ายบนดูแลที่นั่น
เออ
แต่อันนี้เท่ากับว่าโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
ค่ะ
ไม่ได้รับเงินอุดหนุนตรงนี้แต่กลับต้องมารับภาระ
อืม รับป่วย
เพราะฉะนั้นค่าแพทย์เนี่ย เมื่อยังไม่มีการให้คลินิก
ต้นทาง
ที่ได้ประโยชน์จากเงินเหมาจ่ายเนี่ย
ค่ะ
รับผิดชอบเนี่ย ก็ต้องรบกวนให้ผู้ป่วยเนี่ยแล้วผู้ป่วยก็ไปร้องเรียนสปสช.นะแล้วล่าสุดคุณหมอเหรียญทองก็เลยเสนอว่าเอางี้ก็ได้โอนมาชั่วคราวเลย 200,000 คน
ค่ะ
ปัญหานี้เหลือเชื่อนะว่าถ้ากระทรวงสาธารณสุขยังปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อเนี่ย
ค่ะ
น่าขายหน้ามากแล้วมันสะท้อนถึงความไม่จริงใจที่จะสร้างระบบ หลักประกันสุขภาพที่ทั่วหน้าที่ทุกคนเข้าถึงได้จริงๆนะเพราะจริงๆมันสามารถบริหารจัดการได้
ค่ะ อืม
หรือถ้าบริหารจัดการไม่ได้แล้วทำไมในอดีตไม่มีปัญหาแบบนี้ ในอดีตไม่มีปัญหาแบบนี้นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือประเด็นปัญหาที่ควรจะเร่งเข้าไปแก้ไข
อืม
นะส่วนอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นข่าวประเด็นดราม่าครับเกี่ยวกับระบบ สาธารณสุขเหมือนกัน ก็คือเรื่องที่มีการไปโพสต์ข้อความต่อๆกันว่าเนี่ยโอ้โหตอนนี้เมียนมามาคลอดลูกที่ไทยฟรีคลอดกันใหญ่
ค่ะ
นะจากนั้นลูกที่คลอดมาก็เอาไปรับสิทธิ์นะบัตรทองบัตรอะไรได้ด้วย
อืม
นะเรื่องนี้เป็นยังไงปรากฏว่าโคแฟกนะแฟนเพจโคแฟก ได้มีการตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะครับ นะเนี่ยถามตอบสาธารณสุขกรณีต่างด้าวแห่คลอดลูกในไทยโดยใช้สิทธิ์รักษาฟรี ถามว่าชาวเมียนมาเข้ามาคลอดบุตรในไทยโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายได้หรือไม่
อืม
คำตอบคือนะ หากมีสิทธิ์ในกองทุนใดก็จะได้สิทธิ์ตามที่แต่ละกองทุนกำหนด หากไม่มีเอกสารใดๆ และไม่มีสิทธิ์ในกองทุนใดๆก็ต้องชำระค่าใช้จ่ายตามที่ได้รับบริการด้านสาธารณสุข
อืม
คือถ้าเขามีประกันเขามาทำงานแล้วเขามีประกันเขาก็ใช้สิทธิ์นั้น
อา ใช้สิทธิ์ตามนั้นค่ะ
แต่ บัตรทองเนี่ยไม่ได้นะบัตรทองเนี่ยมันต้องเป็นคนไทย
อืม ค่ะ
นะ ส่วนบุตรของชาวเมียนมาที่คลอด สามารถนำใบรับรองการเกิดไปรับสิทธิ์รักษาฟรีในไทยได้หรือไม่
คำตอบนะคะก็คือว่าเด็กที่เกิดในโรงพยาบาลในไทยค่ะสามารถขอหนังสือรับรองการเกิดได้แต่ว่าสิทธิด้านการรักษาพยาบาลก็ต้องเป็นไปตามสิทธิ์ของแต่ละบุคคลหรือแต่ละกองทุนที่บุคคลนั้นขึ้นทะเบียนนะคะก็สอดคล้องกับข้อแรกเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นมันแล้วแต่ว่าสิทธิ์ของแต่ละบุคคลที่ขึ้นทะเบียนไม่ใช่โดยอัตโนมัติ
ค่ะ
นะแล้วก็ตอนท้ายมีตัวเลขที่น่าสนใจ ประชากรต่างด้าวทุกสัญชาติ ที่เข้ารับบริการฝากครรภ์นะในปีงบประมาณ 2567 นะฮะตั้งแต่ตุลา 66 จนถึงกันยา 67 ทั่วประเทศ
ค่ะ
ต่างด้าวทุกสัญชาติเข้ารับบริการฝากครรภ์ 237,976 ครั้ง ถ้านับเฉพาะสัญชาติเมียนมาเข้ารับการฝากครรภ์ 148,391 ครั้ง ก็คือจำนวนคนนั่นแหละ
ค่ะ
นะ แล้วเข้ารับบริการหลังการคลอด 16,702 คนอันนี้ทุกสัญชาติแต่ถ้าเฉพาะเมียนมาเข้ารับบริการหลังการคลอด
อืม
9,933 ครั้ง นะอันนี้คือข้อมูลจากโคแฟกนะ
ค่ะ
ก็เยอะไหมก็เยอะอยู่นะ
อืม
เยอะอยู่นะ
ก็เพราะว่าแรงงานก็มาทำงานที่บ้านเราเยอะ
ครับ
ค่ะ
นะแต่ก็ถ้ามองในแง่ภาพรวมก็คือมาทำงานในบ้านเราก็ได้ช่วยระบบเศรษฐกิจส่วนหนึ่ง แต่ทีนี้เรื่องของการบริหารจัดการให้เกิดความเป็นธรรมอ่ะ
ค่ะ
คือเข้ามาปุ๊บคุณก็ต้องร่วมจ่ายอะไรด้วยสิ
ค่ะ
ใช่ไหมอย่างคนไทยอยู่ในประเทศไทยเนี่ยก็ต้องจ่าย
ใช่ไม่งั้นก็
นะจ่ายในรูปของภาษีต่างๆ
กลายเป็นว่าคนไทยก็แบกภาระนะแบกรับภาระ
นะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ดราม่ากันอยู่นะครับ
ค่ะ